รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พี่นิ้งนะคะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Be Nice Science นะคะ กับตอนที่ชื่อว่าน้ำในชีวิตประจำวัน น้ำขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เราไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้เลยค่ะ
ใช้รูปต่อไปนี้ตอบคำถามข้อหนึ่งและสอง ข้อหนึ่ง ภาพนี้ใช้อธิบายปรากฏการณ์ใด ข้อหนึ่ง การเกิดแหล่งน้ำ ข้อสอง การเกิดหยาดน้ำฟ้า ข้อสาม การหมุนเวียนของลม ข้อสี่ การหมุนเวียนของน้ำ ข้อสอง หมายเลขใดมีการเปลี่ยนสถานะและไม่มีการเปลี่ยนสถานะเกิดขึ้นตามลำดับ ไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง หมายเลขหนึ่งและสอง ข้อสอง หมายเลขหนึ่งและสี่ ข้อสาม หมายเลขสองและสาม ข้อสี่ หมายเลขสามและสี่ข้อสาม ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับวัฏจักรน้ำ ข้อหนึ่ง เป็นการหมุนเวียนของน้ำที่ทำให้เรามีน้ำโดยไม่ขาดแคลน ข้อสอง เป็นการหมุนเวียนของน้ำจากแหล่งต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นพร้อมกัน ข้อ สาม เป็นรูปแบบการเปลี่ยนแปลงที่คงที่ โดยเริ่มต้นจากแหล่งน้ำผิวดิน ข้อ สี่ เป็นรูปแบบการหมุนเวียนของน้ำ ระหว่างน้ำใต้ดิน น้ำผิวดิน และน้ำในบรรยากาศ ข้อ สี่ ข้อใดเป็นน้ำที่มีคุณภาพดี ข้อ หนึ่ง น้ำใสไม่มีสี ข้อ สอง น้ำมีค่า ดี โอ บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ต่ำ ข้อ สาม น้ำมีค่า ดี โอ บี โอ ดี และ ซี โอ ดี สูง ข้อ สี่ น้ำมีค่า ดี โอ สูง แต่ค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ต่ำ ข้อ ห้า ข้อใดเป็นผลจากปรากฏการณ์เอลนีโญ ข้อ หนึ่ง ทำให้เกิดเป็นพายุถล่มบ้านเรือน ข้อ สอง อุณหภูมิของมหาสมุทรสูงผิดปกติ ข้อ สาม ทำให้บางบริเวณบนผิวโลกแห้งแล้งมาก ข้อ สี่ ทำให้บางบริเวณบนผิวโลกเกิดฝนตกหนัก
เรามาดูกันนะคะว่าองค์ประกอบของน้ำบนโลกใบนี้นะคะ มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะ น้ำบนโลกใบนี้นะคะ มีประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้ใช้ได้ทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นน้ำแข็ง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็น้ำจืดอีกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ซึ่งน้ำที่มนุษย์เราใช้บริโภคก็คือจะเป็นน้ำจืดนั่นเองนะคะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเลยนะ ซึ่งใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ แบ่งเป็นอะไรบ้างนะ ก็คือจะแบ่งเป็นบึงคลอง ทะเลสาบ แม่น้ำเป็นต้นนะคะ ถัดมาเรามาดูคุณสมบัติของน้ำกันนะคะ ซึ่งคุณสมบัติของน้ำเนี่ยเดี๋ยวพี่หญิงจะขอจำแนกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือเป็นสมบัติทางกายภาพ แล้วก็สมบัติทางคุณภาพนั่นเองค่ะ สมบัติทางกายภาพก่อนนะคะ สมบัติทางกายภาพก็คือน้ำเนี่ยจะมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ แต่ว่าปริมาตรจะคงที่นะคะ แล้วก็ถ้าเราพิจารณาสถานะของน้ำเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สาม สถานะใหญ่ๆเลยก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส ทั้งนี้มันจะเป็นสถานะอะไร ให้เราดูว่าตอนที่เราพิจารณาเนี่ยอยู่ที่อุณหภูมิไหน และอุณหภูมินั้นมีค่าสูงกว่าหรือต่ำกว่าจุดเดือดและจุดหลอมเหลวของน้ำค่ะสามนะคะ น้ำจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเสมอนะคะสี่ก็คือน้ำเนี่ยจะสามารถละลายสารได้บางชนิดนะคะ ทั้งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าชนิดของสารที่ละลายเนี่ยเขามีขั้วเหมือนน้ำหรือเปล่านะคะ คราวนี้ถ้าเรามาสนใจสมบัติทางคุณภาพของน้ำบ้างนะคะ น้ำที่ดีนะคะควรจะมีคุณสมบัติตามนี้เลยนะคะหนึ่งก็คือใสนะคะสองก็คือไม่มีสีสามไม่มีกลิ่นสี่ไม่มีรสชาตินะคะห้าก็คือไม่มีสิ่งเจือปนนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูความสำคัญของน้ำต่อสิ่งมีชีวิตกันนะคะหนึ่งเลยนะคะ น้ำก็จะเป็นองค์ประกอบใหญ่ๆของสิ่งมีชีวิตเลยนะคะ เช่นในร่างกายมนุษย์เนี่ยก็จะมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่สองในสามเลยนะคะสองก็คือน้ำจะเป็นองค์ประกอบในปฏิกิริยาต่างๆนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยจะช่วยให้ปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดในร่างกายเนี่ยเกิดไปได้ด้วยดีค่ะความสำคัญของน้ำนะคะก็คือหนึ่งน้ำนะคะจะทำให้อากาศของเราไม่แห้งแล้งค่ะสองก็คือน้ำเนี่ยจะไม่มีวันหมดไปนะคะ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมีวัฏจักรของน้ำนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นวัฏจักรของน้ำนะคะ ซึ่งวัฏจักรของน้ำก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะคะ น้ำนะคะเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ น้ำก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำขึ้นไปยังอากาศค่ะจากนั้นเมื่อไอน้ำมากขึ้นนะคะ และอุณหภูมิลดลง ก็จะเกิดการควบแน่นกลายเป็นก้อนเมฆนั่นเองค่ะ และสามเมื่อก้อนเมฆมีขนาดใหญ่ขึ้น ก็จะตกลงมาเป็นฝน ลูกเห็บหรือหิมะนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูแหล่งน้ำบนโลกกันนะคะ อย่างที่พี่นิ้งได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปแล้วเนาะว่าแหล่งน้ำบนโลกใบนี้มันมีทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีแหล่งน้ำที่เราใช้ได้จริงๆเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อันแรกเลยก็คือแหล่งน้ำบนดินเนี่ยมันจะมีสองชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือแหล่งน้ำจืดนะคะ แหล่งน้ำจืดก็จะเป็นแหล่งน้ำที่พวกเราใช้ในการบริโภคนั่นเองค่ะ ซึ่งแหล่งน้ำจืดได้จากไหนบ้างนะคะ แหล่งน้ำจืดก็จะได้จากห้วยหนองคลองบึงแม่น้ำลำธารต่างๆนั่นเองค่ะแหล่งที่สองก็คือแหล่งน้ำเค็มนะคะ แหล่งน้ำเค็มก็จะมีโซเดียมคลอไรด์แมกนีเซียมคลอไรด์ก็คือเกลือต่างๆนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้น้ำเค็มนะคะสำหรับแหล่งน้ำนี้เราจะไม่สามารถใช้ในการบริโภคได้นะคะ ซึ่งแหล่งน้ำนี้พบที่ไหนก็จะพบตามทะเลนั่นเองค่ะ แหล่งน้ำที่สองก็คือแหล่งน้ำใต้ดินนะคะ ก็จะเป็นแหล่งน้ำที่กักเก็บตามรูพุนหรือตามหินต่างๆที่อยู่ใต้ดินนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำซึมลงไปขังอยู่ใต้หินนะคะ เราจะเรียกว่าแหล่งน้ำบาดาลค่ะ แหล่งน้ำที่สามนะคะก็คือแหล่งน้ำในบรรยากาศ แหล่งน้ำในบรรยากาศก็จะเหมาะกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งแหล่งน้ำในบรรยากาศเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามสถานะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ สำหรับแหล่งน้ำที่เป็นของแข็งเช่นอะไรบ้างเช่นหิมะหรือลูกเห็บนั่นเอง แหล่งน้ำที่เป็นของเหลวก็เช่นน้ำฝนนั่นเองนะคะ และแหล่งน้ำในสถานะแก๊สก็คือไอน้ำหรือก้อนเมฆนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูที่ความสำคัญของน้ำกันนะคะ อย่างที่พี่นิ้งได้บอกไปตอนต้นเนาะว่าน้ำมันสำคัญยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่นิ้งก็จะมาขยายความให้น้องๆดูนะคะว่าน้ำที่บอกว่าสำคัญเนี่ยสำคัญยังไงบ้างหนึ่งละน้ำนะคะเป็นแหล่งที่ใช้ในการอุปโภคและบริโภคนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้ขาดน้ำไม่ได้ แม้กระทั่งอูฐนะคะที่บอกว่าเป็นสัตว์ที่ต้องการน้ำน้อยมากๆ แต่สุดท้ายก็ยังขาดน้ำไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้ต้องใช้น้ำในการบริโภคค่ะสองก็คือน้ำยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำและพืชน้ำบางชนิดด้วยนะคะ ซึ่งอย่างสัตว์น้ำที่เราเอามาใช้ในการบริโภคก็เช่นปลานะคะ ถ้าสมมติว่าบนโลกใบนี้ไม่มีแหล่งน้ำก็จะไม่มีปลาให้เราบริโภคด้วยค่ะ สามก็คือแหล่งน้ำเนี่ยยังสามารถใช้ในการเกษตรกรรมได้ด้วยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราสามารถปลูกพืชผักผลไม้ข้าวต่างๆ ให้เจริญเติบโตขึ้นได้ เพราะว่ามีน้ำนั่นเองค่ะ ปัญหาของน้ำอันแรกเลยนะคะ ก็คือปัญหาการขาดแคลนน้ำนั่นเองนะคะ เกิดจากการที่ฝนเนี่ยตกไม่เป็นฤดูนั่นเอง หรือว่าแห้งแล้งไปเลยหายไปเลยนะคะ ทั้งนี้ก็คือเกิดจากการที่มนุษย์เนี่ยตัดไม้ทำลายป่าจนทำให้สภาพแวดล้อมบริเวณนั้นเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อันที่สองก็คือปัญหาน้ำท่วมนะคะ ก็เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่าเช่นกันค่ะ คราวนี้เวลาที่ฝนตกลงมาหนักมากๆเนี่ย การที่เรายังมีต้นไม้อยู่ ต้นไม้จะช่วยชะลอน้ำเหล่านั้น ทำให้น้ำเหล่านั้นเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะคะ กว่าจะมาถึงเรา แต่ถ้าเกิดสมมติว่าต้นไม้เหล่านั้นโดนตัดออกไปนะคะ พื้นที่บริเวณเหล่านั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่ราบเรียบถูกไหมคะ คราวนี้เวลาที่ฝนมันตกหนักมากๆ น้ำมันก็จะมากองตรงพื้นดิน แล้วมันก็จะไหลด้วยความเร็ว ทำให้เกิดเป็นอุทกภัยได้ค่ะ ปัญหาที่สามนะคะก็คือปัญหาน้ำเสียนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากมนุษย์อย่างพวกเรานะคะ มีการทิ้งขยะมูลฝอยลงสู่แม่น้ำหรือลำธารนั่นเองนะคะ หรือแม้กระทั่งโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ได้ปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำนั่นเองค่ะ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากๆถูกไหมแล้วก็แหล่งน้ำหลายแหล่งบนโลกใบนี้นะคะ ถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราควรที่จะมาช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำที่เหลืออยู่นะคะ ให้ดีที่สุดนะเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้แหล่งน้ำเหล่านั้นเนี่ยไปนานๆเลยนะคะ ซึ่งวิธีอนุรักษ์แหล่งน้ำเหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยก็คือสร้างแหล่งกักเก็บน้ำที่มีคุณภาพนะคะ เพื่อใช้ในการเก็บน้ำและเอาไว้ใช้ประโยชน์ในอนาคตได้ เช่นการสร้างเขื่อนนั่นเองค่ะ สอง ก็คือลดการทิ้งขยะมูลฝอยหรือน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำนะคะ สาม ก็คือใช้แหล่งน้ำที่มีอยู่นี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็คือลดการใช้น้ำที่ไม่จำเป็น ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้เช่นขนาดแปรงฟันหรืออาบน้ำอย่างนี้เราก็ควรจะปิดน้ำนะคะ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าแหล่งน้ำที่เรากำลังสนใจอยู่เนี่ยเป็นแหล่งน้ำดีหรือไม่ดีมีคุณภาพหรือเปล่านะคะ ซึ่งการวัดคุณภาพของน้ำเนี่ยพี่นิ้งก็จะจำแนกตามนี้เลยนะ อันแรกก็คือค่า ดี โอ นั่นเองค่ะ ดี โอ หรือภาษาอังกฤษก็คือ dissolved oxygen นะคะ แหล่งน้ำใดที่เป็นแหล่งน้ำคุณภาพดีนะคะ ก็จะต้องมีแก๊สออกซิเจนละลายอยู่ในแหล่งน้ำนั้นเกิน สาม มิลลิกรัมต่อลิตรนั่นเองค่ะ ค่าที่สองก็คือค่า บี โอ ดี นั่นเองนะคะ ค่า บี โอ ดี ก็คือค่า Biochemical Oxygen Demand นั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นค่าที่ใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำ ถ้าเกิดสมมติว่าค่า บี โอ ดี เนี่ยมีค่ายิ่งน้อยก็จะยิ่งดีนะคะ และถ้าเป็นแหล่งน้ำดีควรจะมีค่า บี โอ ดี ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ สำหรับค่าที่สามนะคะก็คือค่า ซี โอ ดี นั่นเองค่ะ ค่า ซี โอ ดี ก็จะเป็นค่า Chemical Oxygen Demand หรือเป็นค่าความต้องการออกซิเจนในการย่อยสลายสารเคมีทุกชนิดที่อยู่ในน้ำค่ะ ซึ่งค่า ซี โอ ดี ก็จะมีค่ามากกว่า บี โอ ดี เสมอนะคะ การวัดคุณภาพน้ำอื่นๆก็คือดูจากสีนะคะ ถ้าสีของน้ำเนี่ยใสไม่มีสีเราจะถือว่าแหล่งน้ำนั้นคุณภาพดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแหล่งน้ำนั้นขุ่นหรือดำ อันนี้ก็ถือว่าเขามีสิ่งเจือปนอยู่นั่นเองค่ะ สำหรับอุณหภูมิของน้ำนะคะ ก็ควรจะมีอุณหภูมิเท่ากับอุณหภูมิปกติตามสภาพอากาศเลยนะคะ ไม่ควรจะสูงไปหรือต่ำไปค่ะ และค่า พี เอช ของน้ำหรือค่าความเป็นกรดเป็นเบสของน้ำก็ควรจะอยู่ที่ เจ็ด นะคะ หรือเป็นกลางนั่นเองค่ะ ไม่ควรจะเป็นกรดมากไปหรือเบสมากไปค่ะ คราวนี้เดี๋ยวพี่นิ้งจะพาน้องๆไปดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำกันค่ะ นั่นก็คือปรากฏการณ์เอลนิโญกับลานิญานั่นเองค่ะ ตามรูปนี้เลย สำหรับปรากฏการณ์เอลนิโญนะคะ ก็จะเกิดขึ้นตลอดมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ซึ่งเป็นเขตร้อนนั่นเองโดยที่จะเกิดขึ้นเฉลี่ยทุก ห้า ปี แล้วก็ลักษณะของเอลนิโญก็คือจะทำให้น้ำทะเลของมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันออกอุ่นขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปรากฏการณ์ลานิญานะคะ ก็จะตรงกันข้ามกันเลยก็คือจะทำให้มหาสมุทรเนี่ยมีอุณหภูมิลดต่ำลงนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูปรากฏการณ์เอลนิโญกันแบบละเอียดกันนะคะ สำหรับปรากฏการณ์เอลนิโญนะคะ เมื่อเกิดปรากฏการณ์เอลนิโญขึ้นเนี่ยกระแสลมทางตะวันออกจะอ่อนกำลังลง ทำให้กระแสลมตรงพื้นผิวเปลี่ยนทิศทางค่ะ แล้วก็พัดไปทางตะวันออก จากนั้นเขาจะยกตัวสูงขึ้นเหนือชายฝั่งทวีปอเมริกาใต้ ก่อให้เกิดเป็นฝนตกหนักและแผ่นดินถล่มในทวีปอเมริกาใต้ค่ะ จากนั้นนะคะกระแสลมเนี่ยก็จะพัดกระแสน้ำอุ่นบนพื้นผิวมหาสมุทรแปซิฟิก ไปกองกันบริเวณชายฝั่งแถวๆประเทศเปรูนะคะทำให้กระแสน้ำเย็นใต้มหาสมุทรเนี่ยไม่สามารถลอยตัวขึ้นมาได้ ซึ่งเขาส่งผลกระทบอะไรบ้างก็คือ เขาจะทำให้บริเวณชายฝั่งแถบนี้ ขาดธาตุอาหารสำหรับปลาและนกทะเลนะคะ ชาวประมงก็เลยขาดรายได้ค่ะ ปรากฏการณ์เอลนิโญนะคะ นอกจากจะทำให้ฝนตกหนักทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาแล้วนะคะ ตรงกันข้ามกันค่ะ จะทำให้เกิดความแห้งแล้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลียตอนเหนือค่ะ ซึ่งตรงนี้มันจะตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ สำหรับปรากฏการณ์ลานิญานะคะ ก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดคู่กับเอลนิโญเลย ในช่วงที่เกิดลานิญานะคะ อุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเลตลอดมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางเนี่ยจะต่ำกว่าปกติประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งผลกระทบของลานิญานะคะ ก็มักจะตรงข้ามกับเอลนิโญค่ะ สรุปก็คือ ไม่ว่าจะเกิดเป็นเอลนิโญหรือลานิญานะคะ มันก็คือเป็นความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันจะมีฝั่งหนึ่งที่น้ำท่วมหนักมากๆ กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่มีความแห้งแล้งมากๆ ซึ่งทั้งสองปรากฏการณ์นี้นะคะ ก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับน้ำของเรานั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับน้ำในชีวิตประจำวันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ
ข้อ สี่ หมายเลข สาม และ สี่ คำตอบคือข้อ สาม หมายเลข สอง และ สาม ข้อ สาม ข้อใดกล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับวัฏจักรน้ำ ข้อ หนึ่ง เป็นการหมุนเวียนของน้ำที่ทำให้เรามีน้ำโดยไม่ขาดแคลน ข้อ สอง เป็นการหมุนเวียนของน้ำจากแหล่งต่างๆ ซึ่งเกิดขึ้นพร้อมกัน ข้อ สาม เป็นรูปแบบการเปลี่ยนแปลงที่คงที่โดยเริ่มต้นจากแหล่งน้ำผิวดิน ข้อ สี่ เป็นรูปแบบการหมุนเวียนของน้ำระหว่างน้ำใต้ดิน น้ำผิวดิน และน้ำในบรรยากาศ คำตอบคือข้อ สี่ เป็นรูปแบบการหมุนเวียนของน้ำระหว่างน้ำใต้ดิน น้ำผิวดิน และน้ำในบรรยากาศ ข้อ สี่ ข้อใดเป็นน้ำที่มีคุณภาพดี ข้อ หนึ่ง น้ำใสไม่มีสี ข้อ สอง น้ำมีค่า ดี โอ บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ต่ำ ข้อ สาม น้ำมีค่า ดี โอ บี โอ ดี และ ซี โอ ดี สูง ข้อ สี่ น้ำมีค่า ดี โอ สูง แต่ค่า บี โอ ดี และ ซี โอ ดี ต่ำ ข้อ สี่ ทำให้บางบริเวณบนผิวโลกเกิดฝนตกหนัก คำตอบคือข้อ หนึ่ง ทำให้เกิดเป็นพายุถล่มบ้านเรือน
เป็นยังไงกันบ้างคะทำแบบทดสอบท้ายบทได้หรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องน้ำในชีวิตประจำวันนะคะ จะเห็นว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญกับโลกของเรามากๆเลยนะคะ ทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่เรารักษาน้ำเอาไว้เท่ากับเรารักชีวิตของตัวเองด้วยค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามชมกันนะคะ วันนี้พี่นิ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย